นี้พี่จะมาพาไปห้องลับด่าน Drab นั่นเอง นี่คือทางเข้าไปห้องลับนั่นเองนะครับผมในด่าน Drab นะ เหมือนกำลังทำการวิจัยอะไรสักอย่างครับผม หรือว่า มันอาจจะเป็นแบบว่า skin ในอนาคตหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับผมนะวันนี้พี่จะมาพาไปห้องลับด่าน Drab นั่นเองแปะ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 ซึ่งใน 2.0 นะครับผมมันได้อัปเดตด่าน Drab ใหม่ใช่ไหมทุกคนนะครับซึ่งห้องลับเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะมันจะไปอยู่ที่ใหม่เลยนะฮะผมนี่เลยในเวอร์ชั่นเก่านะครับผมโดยปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถไปได้แล้วนะทุกคนนะครับผมไม่สามารถไปได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันย้ายที่แล้วไง แล้วมันย้ายไปไหนล่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้คือพี่อยู่ที่ ที่เก่านะครับผมซึ่งห้องลับเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ใหม่เลยนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่เก่าแล้วนะฮะมันไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะครับผมนะ โอเคครับผมทุกคนฮะอันนี้คือทางนี้คือฝั่งทางเก่านะครับผมซึ่งพื้นที่ใหม่เนี่ยมันจะอยู่ทางนี้นะครับผมแล้วเราก็เดินผ่านมาทางนี้เลยเดินมาทางนี้ปุ๊บปั๊บนะครับผมแล้วก็เดินขึ้นมาฮะมันจะอยู่ข้างบนนะครับผม นี่เลยแล้วเราก็เดินขึ้นมาปั๊บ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 เดินมาอย่างนี้นะครับผมเราจะเห็นประตูอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เลยนี่คือทางเข้าไปห้องลับนั่นเองนะครับผมในด่าน Drab นะ ซึ่งวิธีขึ้นไปนะครับผมเราต้องเอาปืนสลิงนะครับขึ้นมานะครับแล้วเราก็ถือขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ นี่เลยแต่อาจจะยากหน่อยนะทุกคน มันอาจจะเข้ายากหน่อยนะครับผม นี่เลยนะครับผมเราสามารถเข้ามาในห้องลับนี้ได้แล้วนะทุกคนนะครับ แล้วมันมีอะไรเนี่ยมีกระดานไว้บอร์ดนะครับเขียนว่าอะไรเนี่ย Five Nights at Among Us say the voice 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 โอ้โห <laughs> the voice เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วนี่มีที่กดน้ำนะครับแล้วก็มีกล่องนะแล้วก็มีพวกแบบพวกแก้วน้ำ โอเคมีไมโครเวฟด้วยนะครับผมอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะทุกคน สภาพนี่คือเหมือนห้องลับสมัยก่อนเลยนะครับผมที่เราเคยพาเข้ามานะครับอันนี้คือเป็นที่ใหม่ก็รู้สึกว่าเหมือน คือความคล้ายๆกันเลยนะอันนี้ นะครับผมมีตู้กดน้ำด้วยนะครับแล้วก็เป็นอะไรเป็นห้องประชุมว่ะอันเนี้ยเป็นห้องประชุมเป็นห้องประชุม นะครับผม เหมือนกำลังทำการวิจัยอะไรสักอย่างครับผมหรือว่า มันอาจจะเป็นแบบว่า skin ในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับ หรืออาจจะเป็น emote ใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคตหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเหมือนเป็นประตูที่สมัย อีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ไบโคลเวอร์เลยฮะอันนี้ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยเป็นโต๊ะประชุมทำไมมาเละอย่างเงี้ย ทำไมมาเละอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือกล่องอะไรกล่องรองเท้าเหรอ นะครับอันนี้ก็คือสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้ครับผม นะอันนี้คือสัญลักษณ์อะไรไม่รู้นะถ้าใครรู้เนี่ยช่วยบอกด้วยนะครับผมว่ามันคืออะไรนะอันเนี้ยแล้วก็อันนี้มีล็อกเกอร์นะครับแล้วก็มีถังขยะนะมีโอ้ก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะวิธีเข้าห้องลับด่าน Drab ใหม่นะครับทุกคนซึ่งน้องๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่านะมันไม่สามารถเข้าไปอยู่นั้นในนั้นได้จนจบเกมนะครับเพราะว่ามันเป็นจุด safe spot นะครับอารมณ์เหมือนประมาณว่าถ้าเราไปอยู่ในนั้นจนจบเกมเนี่ยเราจะโดนลดของรางวัลนะครับผมซึ่งเราไปอยู่ตรงนั้นจนจบเกมเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มนะครับ โอเคครับผมทุกๆคนฮะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์และสาระกับน้องๆนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลุงด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมติดตามแอปแดงด้วยนะครับผมนะแล้วก็ใครสนใจอยากซื้อเสื้อลุงนะครับผม ลิงก์ด้านล่างก็มีนะครับผมนะอย่าลืมไปจิ้มไปตำกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมนี่เลยนะฮะใครที่อยากไปห้องลับนะครับผมอยู่ตรงนั้นเลย